คันว่าอ้ายฮักน้องให้มึนตาใส่ถ้วยแจ่ว คันแม่นแซ่บแจ๋วแจ๋ว ก็แสดงว่าบักพริกเข้าตานั่นล่ะกูว่า เนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน มากินข้าวปุ้นซาวนำกัน อุ้ย คือเสียงดังแต่ห่าแดกดากมันนี่
ว้าว
เลิศ น่ะ หนีเด้อ กูสิหยำมึงเด้ เลิศค่ะ เอา เอา ป้อน
ว้าว
แซ่บบ่ กินยามใดก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ เฮาเป็นผู้หญิง เฮาต้องกินแบบมีมารยาทเด้ เฮานี่อย่าสิไปกินโปมเด้อ อยากอายคนเด้ ไปหาเฮ็ดเด้ เนาะ กินคือหนูนี่ เป็นผู้แสผู้สาวอย่างนี้ไปหากินคำใหญ่ ซาวนี่บางคนเพิ่นก็บ่ได้มักเนาะ มันก็เป็นความมักความชอบของคนแต่ละคนเนาะ บางคนเพิ่นก็ว่า อุ๊ย จะกินอิหยัง เพิ่นสิว่านะ เพิ่นบ่เคยกิน เฮาก็ต้มสุกแล้วล่ะ อยากกินก็มาซื้อเอาเด้อ ข้าวปุ้นซาวแม่ลอยก็ยินดีต้อนรับเสมอล่ะค่ะ